In fantasy, I'm not fake.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในครั้งที่แล้วเนาะที่เราได้ react นะคะเป็นตัว MV เนาะของน้อง Kep1er นะคะ เพลง WA DA DA กันไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ในครั้งนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะเป็นตัว stage เนาะในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนะคะ ชื่อว่า MVSK นะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะที่น้องๆได้โชว์แบบ performance เนาะโอเคก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะตัว stage เพลงนี้กันนะ งั้นเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่ม wow กางเกงหนัง เสี่ยวถิงสวยมากโหน้องเยซอ มาชิโร่ก็สวย โหเสี่ยวถิง อุ้ยเราชอบแบบ ลุคนี้ของน้องดายอนมากอะ สีผมนี่คือเหมาะกับน้องมากจริง wow ยูจิน อุ้ยชอบอะ wow น้องแชฮยอน อุ้ย อุ้ยเพลงคือแบบ โอเคเลยนะ wow ยองอึน ยองอึนได้ทุกลุคจริงๆ ชอบความแบบกางเกงหนังขาม้ามากเลยอะทุกคนใส่ออกมาแล้วดูดีมากอะ wow ฮิคารุ โอ้โห ฮิคารุแบบ จี๊ดมาก โหบาฮี น้องบาฮีสวยมากอะ หุ้ยสวยทุกคนเลย <laughs> เพลงเนี้ย wow ชอบท่อนเนี้ย น่าจะเป็นท่อนฮุกเนาะใช่ไหม น้องแชฮยอนสีผมนี้คือแบบเลิศ โหยองอึนแบบ ทุกคนดูชายแบบชายมากอะ คือแบบออร่ามีออร่าคนดังอะ wow อุ้ยท่อนนี้คือแบบ โอ้ ยองอึนก็คือ ขึ้นมาเป็นแบบ main vocal แล้วนะจริงๆ เท่าที่ดูในเพลงเนี้ย เสี่ยวถิงคือแบบ มีมุมไหนไม่สวยบ้างอะ <laughs> มุมกล้องเขาดีมากอะเขาถ่ายแบบดีมากอะ โหน้องบาฮี ขาวมาก โว้ โห คือแบบเปิดด้วยเซลถิงแล้วก็ปิดด้วยเซลถิงนะ สวยมากแต่ละคน โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ STAGE เพลง MVSK กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะของน้องๆ Kep1er นะคะ คือจะบอกว่า โอ้โห STAGE เพลงนี้คือแบบ costume เขาดีมากจริงๆนะ <laughs> เราชอบมากจริงๆกางเกงหนังแบบว่าขาม้าอะไรเงี้ย คือทุกคนใส่แล้วดูแบบดูเหมาะกับทุกคนเลยอะจริงๆนะ ใครใส่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใส่ก็คือไม่รอดนะจริงๆ <laughs> แต่น้องๆใส่คือแบบดีมากอะ ดีทุกคนเลย แล้วคือแบบแต่ละคนคือ shine มากแบบจากที่แบบ น้องๆอยู่ในรายการแบบ Girl Planet เนาะ น้องๆแต่ละคนก็ยังไม่ shine ขนาดนี้นะ คือแบบพอมาได้ DEBUT อะไรเงี้ย แล้วพอมาดู โอ้โห คือแบบ shine มากจริงๆนะ แต่ละคนสวยแบบสวยขึ้นมากจริงๆอะ คือแบบว่าโอ้โห ไม่ไหวนะ ลุคนี้คือแบบแตกแตนมากแต่ละคนนะ ทุกคนดูแบบว่ามีแบบ character ของตัวเองนะ จริงๆ โดยเฉพาะแบบเสี่ยวถิงนี่คือมาช็อตไหนก็คือสวยทุกช็อตเลยนะ <laughs> ไม่มีแบบว่าไม่มีช็อตไหนไม่สวยอะจริงๆนะคนเนี้ย คือสวยมากจริงๆนะ ในส่วนของตัวเพลงนะคะ เพลงคือแบบว่าดีมากจริง คือฟังครั้งแรกคือชอบเลยนะเพลงเนี้ย ดนตรีอะไรเงี้ยมันดูแบบเข้ากับตัวแบบท่าตรงท่าเต้นในเพลงที่ออกแบบมาเนาะ แล้วก็ costume ก็คือ mix กันมากจริงนะ เลิศมากจริง stage เนี้ยบอกเลย <laughs> คือแบบว่าแต่ละคนคือเลิศมากจริงนะ แล้วตัวเพลงก็คือส่งมากจริงเพลงเนี้ยชอบอะชอบเพลงนี้มาก โอเคค่ะ ยังไงนะคะ เราก็ขอฝากเนาะผลงานของน้องๆ Kep1er กันด้วยนะคะ ในเพลง WA DA DA ด้วยนะ เพลงไตเติ้ลเนาะ แล้วก็เพลงในอัลบั้มของน้องๆนะคะ ก็ไปลองหาฟังกันดูนะ จะบอกว่าชอบมากเลยจริงๆนะ แต่ละเพลงอย่าง stage เพลง MVSK นี่ก็คือแบบเลิศมากจริงนะ ทุกคนก็ไปลองดูกันเนาะ โอเคก็ในครั้งนี้นะคะ เราก็ขอลากันเพียงเท่านี้เนาะ ก็ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย